สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะปูอายุยี่สิบสามปีค่ะปูเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัวเล็ก แล้วก็อยากมีความสูงเหมือนสาวๆทั่วไปที่หุ่นดีๆอะค่ะ ตอนแรกปูสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด ปูก็เลือกที่มาทำความสูงที่นี่ เพราะว่าตอนนั้นปูก็คิดอยู่นะคะปูอายุยี่สิบสามแล้วปูจะสูงไหม พอตอนหลังปูได้มาทำที่นี่ปูก็จากส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ตอนนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ คือความสูงปูขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะคะปูมีอาชีพใฝ่ฝันที่ติดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องความสูง คือปูอยากเชิญชวนสาวๆทุกๆคนนะคะที่มีความใฝ่ฝัน อยากทำสายการบินหรือว่าอยากมีหุ่นที่ดีปูว่ามาทำความสูงกับที่เมดิก้านะคะ คือถ้าที่ปูเข้ามานะคะ บรรยากาศของภายในคลินิกคือสะอาดและคือพี่ๆเขาให้การต้อนรับดีมากทุกครั้งที่ปูเข้ามาคือจะมีการยิ้มแย้ม คือบริการด้วยแบบด้วยใจแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ แล้วก็ยังมีขนมให้ทานด้วยนะคะ คือน่ารักมากค่ะ อยากเชิญชวนจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ